พอได้เวลาจังโกก็มาคือเก่า ขอฝากเสียงลำ
เสียง
เสียงว้าว
เว้า
ผสมสายลมไปหาแฟนแฟน
ไอ้ เฮียข่อยซ้ำน้ำมาโลด
พี่น้องเอ
ข่อยไปเกี่ยวเขามาไอ้เอ้ยเฮ็ดบาปข่อยเนาะเจ้าเนาะ
้ย เกี่ยวเขากับว่าเพราะว่าเอิ่นกันเอิ่นแบบด่วนๆว่าจัดรายการ
มันเจ้าคิดว่าไงมันเป็นงานเร่งที่แบบว่านี่แหละเพื่อพี่น้องเลย
เต๋าบ้านนาด่วนด่วนงานเล็กงานเล็กว่าสันว่า
เจ้า ข่อยได้กล้าออกกล้องบ่เนี่ย
กินข้าวหรือยังล่ะ
บ้าครับผม
โอ้ย
อย่าไปถามเรียกเขาเรียกน้ำครับผม
กำลังหมกปลาอยู่ตอนนี้ปลาซิวโอ้ปลาซิวขอดละ
เอา บ่ยากบ่ยากไอ้เอาเฮาเพื่อพี่น้องเฮาเฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะ
เอาพี่น้องไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ subscribe เหลืออีกแค่ 66,000 วิว
6,000 โอ้เร็วคักเนาะ
เร็ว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 
จาก 40,000
โอ้พี่น้องปองไป
นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งกันพี่น้องเพิ่นเขามาเบิ่งกันเสียงลำยามบ่ายหลาย
เพื่อนชื่นชอบชื่นชอบ
โอ้พี่น้องขอเซ็ตหน้ากันเด้อ
ครับ
นะ
คณะเซตนานี่เพิ่นอยากฟังเพลงไง
นะ
ออกในแนวสตริงให้ฟังไงเพื่อ
สติง ครับผมเพื่อยังพี่
ชีวิตเต๋า
ชีวิตไผ่ครับ
ชีวิตไผชีวิตมัน
โอ้อย่าพึ่งครับพี่ตอนนี้
เย่
หายใจกับว่าท้องอยู่
โอ้พระเจ้า
โอ้
ฝากพี่น้องป้องไปฝากเพิ่นน้ำเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
subscribe ตอนนี้เหลือแค่
6,000
6,000 sub แค่นั้นก็ทะลุ4
ที่
ล้าน sub
ป๊าดปานนั้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
ปานนั่นดิเบียนี่
เจ้าเฮ็ดแบบใดเจ้าเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ได้
อันพี่น้องเพื่อนกำลังใจรายการเสียงลำยามบ่ายนะคะ ตอนนี้กำลังฉุกละหกว่าจักตำบกฮงว่าจักนั่นนี่นน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตุ๊ตุ๊บ่
มันอยู่ในช่วงของการเกี่ยวเข่านะคะ
ไม่ใช่ตุ๊ตุ๊
ไม่ไงชูจูขอสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สู้คน
อันแม่ก็ตุ๊กตา
เมโกตุ๊กตาตอนนี้
เฮ็ดอย่างก่อนเฮ็ดกับปุ้น
มือเป็นปิ่นปีนอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าสว่ากันเด้อครับ
ก็ต้องขอบคุณ ก็คือจักจันดงแดงดอนแตงหนองมน
นั่นนะครับ
มากับมาแบบ บัวเข่ากันก่อนเนาะ
โอ้ยไอ้ เว่าซื้อการเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนี่เนาะมัน
ครับครับ
ต้องแบบใส่บุคลากรเด้เจ้าเคยเกี่ยวเขารับจ้างบ่
โอ้ เคย เวลาเกี่ยวเขารับจ้างนี่รอดแต่ย่ามกินย่ามผักกินเขาพักเที่ยง
ครับ หมู่หนึ่งบ่กินข้าวได้
โอ
ซัด้เฮโร่ไปนำ
งูย
ซัดเฮโร่ถึงเงิน
บักซีซา มีความสุขคักขนาดขึ้น
พระยี่จานนี่หูบ่ยามคนไปเกี่ยวเขาหลายๆดิเขาลงแขกกัน 10-20 คนเราถือถ้วยเฮโร่ไปสั่นเลย
เรามักเรา
เราเป็นคนม่วนนะครับ
โอ้โห
อ่ะไอ้ขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่รายการเฮา
เสียงลำยามบ่ายเด้อไปน้อยจังคนหนึ่งครับ
ต่อไปนะครับกับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีแฟนๆอยู่ตั้งแฟนเพจน้ำเนาะ
บ ครับสวัสดีพี่น้องทางแฟนเพจน้ำนะครับรายการเสียงลำยามบ่ายนะครับมาพอกับพี่
ขอบอกข่าวดีพี่น้องป้องปายว่าตอนนี้ ผลงานเพลงใหม่จินตราพุลาพี่น้องให้กำลังใจอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง
ครับผม กับน้องเพลงบ่ไอ้
ครับน้องเพลงนั่นก็คือ
รักสลายครับผม
รักสลายที่งานใหม่น้องเพลงนี่เบ้
ยอด
ยเป็นวางไงครับ
เพิ่นว่าอ่านหน้าหนาวธันวา ลมหนาวมาพัดปลาไหลเปลี่ยนใจ เราร่ำดีนะครับโอ้ยสุดดอกเพลงงามเลยสุดสีขาวๆนั่นนะ
สุดสีขาว FC เขามาคอมเมนต์โอ้ย
ครับ
คักขนาดเลยทีเดียวครับขอบพระคุณครับนั่นคือรักสลายที่งานไหมจินตราบุญลาภน้องเพลงพิมรดา
ครับผม ครับผมบอกได้ว่าไปพร้อมด้วยนะครับผลงานหลายๆผลงานเพลงนะครับเพลงใหม่ของสาวเสียงพินไอ้
พี่น้องมักเบิดตุกเพลง
ครับผม
ให้กำลังใจกับจินตรา Channel Official ตอนนี้กำลังจะทะลุ4
ครับ
ล้าน sub แล้วครับท่าน
เร็วๆนี้นะครับผมจินตรานะครับจะมีเพลงสาๆมาสู่สายตาพี่น้องแฟนๆนะครับอีกบ่โดนได้อีกบ่โดน
ปาด เพลงดีบ่
เพลงดีคักเลยนะครับ
กินใจซึ้งๆเนาะ
กินใจเดี๋ยวจังสิมาบอกว่าเป็นเพลงอีหยัง
ครับและกับจินตราบุญลาภร่วมคอนเสิร์ตกับสิงโตนำโชค
โอ้โห
โอ
เอาวันที่ 31เดี๋ยวค่อยมาเบาเดี๋ยวเขาไปเบิ่งรายละเอียดให้มันดีก่อนเดี๋ยวพี่น้องสับสน
้ ครับโอเค
นะ ทางบริษัทแจ้งมาแล้วล่ะแต่ว่า มันอยากเกี่ยวเขาอยู่กันเลยแบบว่าบอกยังไงว่าข้อมูลบ่ทันได้เต็มที่
เอาเต็ม
ขอแบบข้อมูลแบบว่าให้มันแบบว่า 100% ก่อน
ให้มันแน่นๆก่อน
ให้มันแน่นๆนะครับเราเต๋าบันหน้าสีมาแจ้งกับพี่กับน้องว่ามือใดนะครับคอนเสิร์ตมือใดมือใดจำได้ตัวแบบใดแบบใด
ครับ
นะครับผมอ่ะจบลงไปครับไปเกี่ยวเขา ก็ท่านได้แล้วอยู่ อันขออนุญาตเพื่อนบอกว่า คอยออกเขาเอ่ยว่าออกแปลวไหมไอ้
ออกแปลวออกแปลว
ทำทาขอเจ้าภาพ
ขอจบภาพ
ขอเจ้าของงานเพื่อนไหมขอ อันพวกเจ้าบ่มีน้ำแข็งติครับว่าเดี๋ยวคอยไปซื้อให้เด้อไปจับมาใส่มาเลยคอยมาเข้ารายการเลย
เขาโทษตามอยู่3 รอบเลยจะว่าท่านกลับไปอยู่
กะสร้างนะครับกะสร้างนะครับผม
เขารายการจะเข้าก่อนเพราะว่าคิดฮอดพี่น้องป้องปลายสุขุสุคน
คิดฮอดพี่น้องครับผม
ทั้งพี่น้องชาวเตาง่อยกับคิดฮอด
คิดฮอดพี่น้องทางเตาง้อยเรื่องอะไรนะครับพี่น้องทางเตาง้อยเฮานะครับ
ของดีของฝากของตอน
ของดีของฝากครับผม
นี่
อากาศขอบพระคุณเพิ่นกันแล้วกันเนาะไอ้เนาะเจ๊กุ้งเที่ยงเพิ่นเตาง้อยครับ เพิ่นมีอย่างแน่ครับไอ้เจ้าบรรยายเพิ่นฟังแน่
เสื้อผ้าหนาแพร่ของฝากของตอนไปกราบพญาเตาง่อยละไปรับกับเจ๊กุ้งได้เลย
นั่น
เสื้อสินนี่สินตีนงามๆตีนผ่าสวยงาม ทอถักทอด้วยฝีมือตัว
สุดยอดนะครับเป็นผ้าพื้นเมืองของชาวจังหวัดสกลนครไอ้ครับเสือพญาเต่างอย
สกลนคร โอ้
คอลเลกชันถูกหลายๆถูกคอลเลกชันที่เพิ่นส่งมาไอ้หลักการนี่ข่อยพันคออยู่เจ้าบ่ฮู้จักได้นี่
พี่น้อง ใส่
นี่ข่อยผ่าพันคออยู่เจ้าเห็นบ่นี่ผ่าพันคออยู่นี่
โอ้ งาม ครับผม
เจ๊กุ้งมันส่งมาให้
นี่โอ้นี่เสือเตาง่อย
นะครับผม นี่ก็เป็นเสือเตาทางเตางอยนะครับ
ครับผม
และก็ราคาถูกมากพี่น้องครับ
ราคามิตรภาพสำหรับแฟนๆที่ฟังรายการเสียงลำยามบ่าย
เพิ่นเฮ็ดจังไดไอ้มันมีกติกาอยู่บ่
กติกาเพิ่นบอกว่าไปบอกว่าฟังรายการจังโกหนึ่งเต๋าวันหน้าเสียงลำยามบ่าย
ครับผม
เจ๊กุ้งลดให้แน่ว่าสั่นเพิ่นสิยกให้ฟรีๆเลย
โอ้โหยกหยังไอ้ยกหยัง
<laughs> ยกเข่าปลาหน้าน้ำให้กิน
ผู้ใดบ่มีค่ารถกับแววน้ำเล่าเด้อ
บู๊
ฝากไปถึงเจกุ้งนะครับขอบพระคุณไปยังเจกุ้งที่อำเภอเตางอยบ่ว่าสิเป็นคุณนายอ๋อยอยู่ทางเตางอยเด้อ
คุณนายอ๋อยเจ๊กุ้งทำงานเพื่อมวลชนเพราะฉะนั้น
ครับผม
เงินค้ำกำแก้วอย่าเว้ากันถอดละวะ
ครับผมนะครับอ่ะรักรอ
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าจินตราบุญลาภกำลังสิมีเพลงกับอันสิงโตนำโชค
สิ ป๊าดตัว
ก็เลยแต่งตัวออกร็อก
คือคักแต่เพิ่นสิมีอันผลงานร่วมกันบ่
ผลงาน เพิ่นเป็นคอนเสิร์ตร่วมกัน
เป็นคอนเสิร์ตร่วมกันเอ๊ะผมอยากให้เพิ่น feat กันไหมเห็นตั้งไหน
เพิ่นเคยคุยกันอยู่ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่
โอ้แจ้
เรื่อง feat
งบริษัทให้เลยเด้อ
ครับผมแต่ว่าสิงโตนำโชคนี่อยากได้เพลงเตาง่อยไป cover ครับ
เอาทางบริษัท
ติดต่อเพิ่นกำลังติดต่อคุยกับผู้จัดการอยู่
ครับผมบ่ยากหรอกทางจินตไอ้ทางผู้จัดการจินตลาเพิ่นบ่ได้ยากเลย
นี่ เพิ่นเว้า
เพิ่นเว้าม่วน
ม่วนส่วนรับฟัง
ผู้จัดการอย่างผู้จัดการก๊อฟบ่
ครับผม
ผู้จัดการก๊อฟนะครับติดต่องานนะครับบ่ว่าสิเป็นงานบุญงานบวชนะครับแจกเข่าหรือว่าไอ้หยังนะพี่น้องครับติดต่อนะครับทางจินตลาผู้หลับก็คือน้องก๊อฟเด้อทางผู้จัดการเฮา
ได้จินตราบุญลาภไปสิได้พ่อกับเต๋าบ้านนาขึ้นบนเวทีโชว์ตัวด้วย
บ่ว่าสิเป็นเต๋าหรือว่าดีเจจังโกนึงนะครับสิเป็นลอยอยู่หลังห้านของมูนี่
อันไม่ไงก็จะไปขึ้นโชว์ตัวน้ำโมน้ำ
ไม่ใช่ตู ช่วงสุดท้ายของรายการพี่น้องครับเบาเรื่องเขาเรื่องน้ำจักหน้อยพี่น้องครับแจ้งข่าวไปยังพี่น้องทางบ้านเฮาผู้ใดเกี่ยวเขาแล้วเฝ้าไปขาย
โอ้ยขายกับเบิดเร็วเลย
เอ้า เจ้าเสียไว้เห็นหยังหมอดมันขึ้น
ที่ โอ้
เกี่ยวแล้วเอาไปเฝ้าไปขายครับพี่น้องครับถามว่า
จัก แต่ละคนขายแต่ละคนเนี่ยหันว่าได้กินลาบงัวโลด
ตอนนี้นะครับราคาเขากำลังดี14-15 บาทพี่น้องเฝ้าไปขายพอหลังจากนี้ไปมันสิลดลงเหลือ6-7
นอน
บาทซะมาเพราะฉะนั้นให้เฝ้าไปขาย
เพราะว่าโมเกียวแล้วหลายคนมาดิ
ครับผม
เอาหัวนำก่อนโมเนาะ
สุดยอดเลยนะครับขอบพระคุณนะครับพี่น้องนะครับที่ให้ที่ติดตามนะครับเพราะว่าสิเป็นทางเพจของจินตลาผ้าม่วนเพจจินตลาพูนลาภหลักการพี่น้องครับลืมเมื่อไหร่เลยนะครับผมนั่นก็คือ Subscribe ผ่านทางช่องทาง YouTube จินตลา Channel Official ครับ
เหลือแค่
6,000 วิว 6,000 sub
6,000 วิว 6,000 sub ทะลุ 4 ล้าน sub โอ้โห
ครับผม 4 ล้าน พอทะลุ4ล้าน sub เมื่อไหร่พี่น้องครับคืนหน้าจอไปเลยครับ
มาลิมา
เอาบาหน้าสิพาพี่น้องกินบักนาว
โอ้โห
มาสวนบักนาวนะครับมาหาต่อบาหน้านะครับจัด meeting เล็กๆนะครับสำหรับพี่น้อง FC ของสาวเสียงพินจินตลาพูนลาภ
ครับผม
นะครับมาหาเต่าบานหน้ามาหาดีเจจังโกนึงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สุกนันท์ครับ
เอาพี่สุกันนั้นเดี๋ยวมาไปกินก้อยป่าเด้อ
ส่วนเปิดไปงานลอยกระทงน้ำกันเด้อ
เป็นว่าสวัสดีดีเจที่สุดรอทั้งสองเลยว่า
ครับไปงานลอยกระทงน้ำกันอยู่ปทุมธานีเด้อ
ครับชวนในสุกันนั้นไปหลังจากปทุมธานีนะครับสาวเสียงพินจินตลาพูดลาภครับมีแผนเดินทางนะครับถ่าย
ครับ
MV พายกลับไปถ่าย MV อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องคอยติดตามเร็วๆนี้นะครับผม
โอ้ ว่าเพลงอะไรเนาะ
ว่าเป็นเพลงนี้หยังนะครับรับรองว่ามวล่ซืนโฮเซลอีกกันคือเก่าเนาะไอ้เนาะ
นี เอาละว่าวไปหลายมันยังมันเหยิดเปิดตัวใหม่ความเบาปัญหาหลายมาจนช่วงสุดท้ายแล้วครับท่าน
แฟนรถแห่ขึ้นแทนไปแล้วครับไอ้ครับ
ครับอำลาพาจากมือพอกันไหมคณะจังโกเนง
เต๋าบรรณาครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้เกมสิพัง
เมา
เอาลาพี่น้องไปก่อนครับไอ้จะโกแล้วเสียเสียงพี่น้องโอ้